อัญยองเมื่อนี้เป็นมือพักเขาก็จะมาย่างดินอยู่ที่เมืองมีลังจะย่างไปสื่อเครื่องอยู่ที่ไดโซไดโซเป็นหานดังเนาะเป็นหานที่แบบว่าเขาจะขายเครื่องเครื่องเคื่อนราคาถือแ้งก็เลยว่าออกมาย่างดินส่งบรรยากาศบันทึกวิดีโอเนาะก่อนกลับเล่าเดี๋ยวจะเกิดหอดก็เลยออกมาแบบบันทึกภาพความทรงจําอารมณ์บรรยากาศอย่างต่างๆเนาะก วาดไทายเอาเบริรทุกจุกทุกมุมเลยเนาะต่อมาเขาก็จะมาเข่าไปทีไดโซก,กันเลยทุกคนย่างเข้าไปกับเขาก็เอามือมันจะเป็นประตูออโตโอ้เนาะหรือว่าเขาทัดมือกันได้เนาะมากกับเซลฟี่กันนิดนึงถ่ายหูก,กับแวนถ่ายวีดีโอกับแวนติดแวนสุดๆ ในใดส่วนจะมีเครื่องคลายแบบร้ายแห้งอันนี้จะเป็นโซนขนมแล้วก็เป็นโซนพวกแกวพวกเครื่องสุขภัณฑ์ในเฮือนซึ่งมันมีหลากหลายอันนี้ก็แวนอีกแล้วเนาะเขามาสื่อ,อม,มาสือค่าต่างกล่งราคาราคาพ่แพงเนาะหาพันวอนประมาณ8 0สิปลายพันกีบนี่แหละเป็น ค่าตัางกองอ่านสูงฮักก็กอนเมื่อาก็ไม่ทายหุบหลินน้อยนึงบ๊ายบาย